ำ pattern ไว้ พอถึงเอวอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนชิ้นหน้าเราเอียงออกนิดนึงเราก็เอียงออกหนึ่งเซนเหมือนกันเพื่อที่ให้เขา หลวมขึ้นนะคะเป็นรูปทรงตัว เอ นะคะอ่างรักแร้ก็ตามนะคะเป็นเส้นใหม่คือเส้นนี้นะคะ คราวนี้ก็วัดความยาววัดจาก ให้นักเรียนขีดเส้นไว้ก่อนเส้นหนึ่ง แล้วเอามาเอาอันนี้นะคะ วางนะคะวางให้ตรงเส้นหมายถึง ฟังใหม่นะนักเรียนไปสร้างแขนมาตรฐานตามหนังสือให้เรียบร้อยจากนั้นนักเรียนเอามุมนี้กับมุมนี้ให้ตรงเส้นนี้นะคะ ตรงเส้นนี้ เพื่อที่เราจะ วาดรูปแขนออกมานะคะ คราวนี้เราจะต้องแยกให้เขาตอนนี้เขาเป็นแขนปกติอยู่แขนธรรมดาอยู่นะคะทีนี้เราจะแยกให้เขากางออกเพื่อที่จะเป็นแขนรูดรูดข้างบนนะคะ แล้วถึงจะมาทำเป็นแขนกลีบบัวอีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีทำก็โดยนักเรียนจับตรงนี้ไว้นะ แล้วเอียงออกไปเลย เอียงออกไปอย่างนี้ จับกึ่งกลางไว้แล้วเอียงออกไป ห้าเซนนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันจับกึ่งกลางไว้ แล้วเอียงออกไปห้าเซนนะคะอยู่ที่นี่ คราวนี้กลับมาใหม่ตอนที่เราเอียงออกไปห้าเซนเห็นไหมคะ ตรงนี้ตรงนี้ จับตรงนี้ไว้เอียงออกไปห้าเซน เราก็จะได้เส้นใหม่คือเส้นนี้นะคะนักเรียนเตรียมไว้ขีดไว้อย่างนี้ ฝั่งนี้จับตรงนี้เอียงออกมาห้าเซนเราก็จะได้เส้นใหม่คือเส้นนี้นะคะนี่ เราได้อันนี้แล้วคือ เผื่อรูดนะคะตรงนี้เราจะรูดนะคะรูดให้เขาพองทีนี้ก่อนที่จะ เชื่อมกันนักเรียนต้องยกขึ้นไปสามเซนนะคะยกจากตรงนี้ขึ้นไปสามเซน พอยกไปแล้ววาดเชื่อมกันนะคะวาดเชื่อมกัน เห็นไหมคะวาดเชื่อมกันอย่างนี้ข้างนี้ก็วาดเชื่อมกัน นี่ให้เขาหายไปในนี้ตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นแขนตัวใหม่ที่เราจะ ทำแยกเป็นแขนกลีบบัว นักเรียนตัดเลยจะได้ไม่งงนะคะ ตัดส่วนนี้ออกมา นี่เห็นไหมคะอันใหม่นะอันที่เราวาดใหม่นะ อันเก่าคืออันที่เราเอาแพทเทิร์นมาวางนะคะหลังจากที่นักเรียน หลังจากที่นักเรียน เอาแพทเทิร์นตัวมาตรฐานมาทำแล้วนี่เราก็จะได้แขนที่พร้อมจะเป็นแขนกลีบบัวแล้ว คือ ข้างบนมีเผื่อรูดแล้วนะคะ คราวนี้ ขีดเส้นกลางไว้หน่อยเราจะได้รู้ว่าตรงกลางเขาอยู่ตรงไหนนะคะนี่ตรงกลางเขาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือกลางทีนี้ช่องนี้ก็แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องนี้ก็แบ่งครึ่ง เขาอยู่ตรงนี้ประมาณนะคะนักเรียนก็แบ่งเอาพอได้อย่างนี้เสร็จ เราจะทำข้างล่าง ให้เป็นกลีบบัวเอาทีละอันเอาด้านหลังก่อนนะคะฝั่งนี้คือด้านหลังฝั่งนี้คือด้านหน้าอันนี้กลางนะคะ ทีนี้ความยาวแขนนักเรียนก็ วัดจากของเดิมนะคะคืออันนี้เราอยากได้ยาวแค่ไหน นะคะเดี๋ยววัดจากข้างบนที่เราเผื่อรูดแล้ว เราอยากได้ยาวแค่ยี่สิบสองเซน นะคะทีนี้เขาเอียงแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจ ทีนี้จากตรงยี่สิบสองเซนนี้นักเรียนวัดขึ้นไป สี่เซนนะคะ แล้วเอาไม้โค้งนี้วางนี้นะคะ นี่วางไปหาตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแขนด้านหลัง หากระดาษมาอีกแผ่นนึง พอเราได้อย่างนี้แล้วนี่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้คือ ข้างซ้าย คือชิ้นชิ้นหลัง เดี๋ยวนะขีดเส้นกึ่งกลางไว้ข้างล่างด้วยมันจะได้เท่ากัน นี่ อันนี้คือเส้นกลางนะคะคราวนี้ ของชิ้นหลังนี้เราทำฝั่งนี้คราวนี้เราจะทำของชิ้นหน้า ฝั่งนี้นะคะ ก็โดย ครึ่งของครึ่งช่องนี้อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เอาไม้โค้ง โค้งอย่างนี้นะคะ ไปอย่างนี้นะคะ ความสูง นี่นักเรียนดูความสูงมาจากความยาวเราวัดจากตรงนี้มาเรายาวเท่าไหร่แต้มไว้จากตรงยาวนี้เอาขึ้นไป สี่เซนนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ความยาวเรา วัดจากสูตรกระดาษเลยก็ได้ อ่า ยี่สิบห้าเซน ฝั่งนี้ก็ต้องยี่สิบห้าเซน แล้วเราวัดขึ้นไปสี่เซนเป็นจุดตัดกัน นะคะ แล้วก็เอาไม้โค้ง วางอย่างนี้ ตรงนี้ติดตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้โค้งมา นี่ คราวนี้วิธีประกอบนะคะ นักเรียนตัดอันนี้เลยนะคะ ตัดอันนี้ทิ้งเลย อันนี้คือของชิ้นหน้า พับไว้ อันนี้คือของชิ้นหลัง ก็ไปกุ้นหลบหรือว่าจะพับริมเล็กๆก็ได้ตามไอเดียของนักเรียนนะคะ ฝั่งนี้คือเราต้อง เก็บงานโดยการกุ้นหลบด้านในนะคะ หรือพับเล็กๆก็ได้แต่ใช้ฝีมือเอานะคะ ตรงนี้นะคะ ทักษะของแต่ละคนบางคนจะกุ้นแต่งสีก็ได้นะคะ ตรงนี้มันแหว่งไปนะ หมายถึงตรงนี้เขาจะเขาจะเป็นแนวเดียวกันไปตลอดอย่างนี้ อันนี้คือชิ้นหน้า อันนี้คือชิ้นหลัง เวลานักเรียนไปวางผ้า นักเรียนจะต้องเหลือ ด้านตรงท้องท้องแขนนี้ไว้ เพื่อที่เวลา คับหลวมเราจะได้แก้ได้ แต่ก็มีบางคนเขา เขา ได้ที่แน่นอนแล้วเขาก็เอาต่อกันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าครูแนะนำว่าให้ทำชิ้นใครชิ้นมัน มันแก้ได้เผื่อเวลามันเล็กไปใหญ่ไป มันมีตะเข็บแก้ที่นี่นะคะ วิธีทำหน้าอยู่ตรงนี้ หลังอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็วางไขว้กันอย่างนี้นะคะ เอากลางตรงกันเห็นไหมคะ ก็เป็นกลีบบัวแล้ว นี่ ไปวางผ้าอย่างนี้นะคะ จะกิ้งบนกิ้งล่างก็แล้วแต่นักเรียนก็ ทักษะของใครของมันเอานะตรงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไขว้กันอย่างนี้ แล้วเราก็ไปรูด นี่ แขนของเราก็จะเชื่อมกันไปอย่างนี้ นะคะ เวลาเราเย็บเราก็ไปต่อตะ